กบฟุ้งซ่านก็ไม่อยากเป็นแล้วพระอยากเกิดเป็นเด็กวัดดีกว่า สบายกว่าพระ ถึงเวลาก็มีหลวงพ่อหลวงพี่เอาของหวานเอา ขนมมาให้กินแล้วก็ไปกวาด ลานวัดเนาะต่างคนก็ต่างไปทำภารกิจกันบางคนเด็กวัด กินเด็กวัดกินเสร็จแล้วก็เอาข้าว ที่เหลือไปเทไว้ให้ สุนัข เทไว้ให้สุนัขรับประทาน กบฟุ้งซ่านก็เห็นเด็กวัดไม่อยากเป็นแล้วเด็กวัดต้องเสร็จแล้วก็ต้องมาล้าง ถ้วยล้างชามให้พระล้างบาตรให้พระ เกิดเป็นขอเป็นสุนัขดีกว่าหรือมั้งสบายดี อยู่เฉยๆก็มีคนเอาข้าวมาให้กิน ดีไหมหลวงพี่เฒ่า เกิดเป็นหมาดีกว่ากบฟุ้งซ่านอยากเป็นหมาแล้ว ทีนี้หมากินเสร็จอ่าหมาก็เดินไปเฝ้าหน้ากุฏิให้หลวงพ่อ ไปเฝ้า หน้าวัดให้หลวงตาอ่าไปเตรียมเห่าโจรขโมยมา ลักตู้บริจาควัด ทีนี้แมลงวันก็บินมาตอมอ่าข้าวเศษอาหารที่สุนัขกิน กบฟุ้งซ่านก็เลยว่าเอ๊ะเกิดเป็นหมาไม่ดีหรอกเปลี่ยนดีกว่าเป็นแมลงวันนี่ สบายกว่าหมา ถึงเวลาก็มากินอาหาร เนาะ ทีนี้เจ้ากบแล้วก็เห็นแมลงวันก็เอาลิ้นตวัดปุ๊บกินแมลงวัน กบฟุ้งซ่านก็เลยคิดในใจว่าเออเป็นอะไรก็ไม่ดีเท่ากับเป็นตัวของตัวเองหรอก เจริญพร ธรรมะก็ อาตมาก็ยังไม่เก่งอาตมาก็ยังศึกษาอยู่นั่นแหละ ทุกท่าน กบฟุ้งซ่าน เอ่อพอดีเลยวันนี้มาสระน้ำเล่านิทานเรื่องกบฟุ้งซ่าน วันนั้นเห็น เห็นกบอยู่ข้างกำแพงเด้จามนาด
อืม
อ่า
อืม
กบอยู่ข้างกำแพงทีนี้
ธรรมศาสตร์กับเราเนี่ย
กบก็มองเห็นพระภิกษุเดินบิณฑบาตอยู่ กบก็คิดในใจเลยว่าเอ๊ะเกิดเป็นพระทำไมสบายจัง มองเห็นหลวงพ่อไปบิณฑบาตเห็นพระไปบิณฑบาตก็อยากเกิดเป็นพระ อ่าเดินออกจากวัดก็มีโยมใส่อาหารใส่บาตรให้กินให้ฉันให้ทานเอ๊ะทำไมถึงสบายจัง ทีนี้พอพระเดินบิณฑบาตเสร็จกลับ วัด อ่าพระก็ฉันอาหาร ฉันอาหารหวานคาวที่โยมถวายนั้นเรียบร้อย พระภิกษุก็นำไปให้เด็กวัด เด็กวัดก็กินอาร็ดอร่อยของข้าวของหวานอิ่มท้อง เสร็จแล้วเด็กวัดก็บางคนก็ไปนอนบางคนก็ล้างบาตรให้หลวงพ่อ กบฟุ้งซ่านก็ไม่อยากเป็นแล้วพระ มุทิตาก็เสร็จ ความหมายก็คือความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี ก็อยู่ในหลักของธรรมวินัยธรรมวิภาคพรหมวิหารสี่นั่นแหละคุณโยม มุทิตา มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา หลักข้อปฏิบัติอันประเสริฐ เฉกเช่นพรหม เมตตาเป็นพระภิกษุก็ต้องมีเมตตา มีความเมตตาต่อสรรพสัตว์เนาะมีความเมตตาให้ธรรมะ มีความเมตตาอะไรอีกล่ะหลวงพี่อำนาจ กรุณากรุณาแปลว่าอะไรอาจารย์อำนาจ
กรุณา
มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาความวางเฉยอุเบกขาความวางเฉย มีสิ่งไหนกระทบ แล้วก็วางเฉยไป
กรุณาก็คือความปรารถนาด
กรุณาคือความปรารถนาดี
ี
มีความกรุณาปราณี ก็เป็นหลักธรรมของ พระภิกษุสงฆ์ที่บวชเรียนเขียนอ่านมาแล้วก็นำมาปฏิบัตินั่นแหละคุณโยม บางรูปบางองค์แตกฉานแล้วท่านก็จะ ตีความหมายของ บาลี เนาะแล้วก็อธิบายเป็นธรรมะโปรดญาติโยม การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวงเนาะ พระภิกษุสงฆ์บวชเรียนมาแล้วก็ให้ธรรมะกับญาติโยมมีข้อวัดปฏิบัติ
น้ำดื่มครับ
เกี่ยวกับศีลเกี่ยวกับ สมาธิเกี่ยวกับ สติปัญญาเกี่ยวกับธรรมนี่แหละคุณโยม ก็นำไปปฏิบัติก็เป็นบุญเป็นกุศล เจริญพร
ครับน้ำดื่มครับ
อะไรครับ อ๋อสาธุ สาธุสาธุสาธุ ขอให้เจริญในธรรมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศสระวัดหลังวัดทรงธรรมเด้อคุณโยม ก็มีปอปลาว่ายเวียนมา เห็นแล้วก็ร่มรื่นชื่นเย็นฉ่ำแล้วก็มีต้นขี้เหล็ก ต้นขี้เหล็กออกดอกสีเหลืองอ่าส่วนมากโยมก็จะเก็บ ยอดเนาะไปเป็นผักปลอดสารพิษมี วิตามินมีสารอาหารครบ ฉันมากเป็นยาระบายฉันน้อยเป็นยาทายก็ว่ากันไปนั่นแหละเนาะตามสรรพคุณก็ search ดูใน Google นั่นแหละคุณโยม เนาะ บางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้เราก็ถามผู้รู้ตอนนี้ก็ กำลังศึกษาอยู่เนาะบางอย่างบางสิ่งบางอย่างเราก็ยังไม่ แตกฉานเรื่องธรรมะเราก็ศึกษาใกล้เข้าพรรษาแล้วเนาะวันที่สิบวันที่อะไรพระอาจารย์อำนาจ สิบกรกฎาคมหรือสิบสี่ วันเข้าพรรษาพระภิกษุก็จะปวารณาเข้าพรรษา สามเดือน เนาะก็จะ มีกิจกรรมที่วัดนั่นแหละคุณโยมช่วงเข้าพรรษาก็จะ เดินทางไปปริวาสไปงานอะไรก็ยังไม่ค่อยได้เราต้องสัตหะบอกหลวงพ่อไป ถ้ามีเหตุจำเป็นเนาะเข้าพรรษาแล้วก็ทำวัดสวดมนต์เรียนธรรมวินัยนั่นแหละคุณโยม เกี่ยวกับวินัยของพระภิกษุสงฆ์ข้อวัดปฏิบัติ กระทู้ กระทู้ธรรมพุทธวินัยนี่แหละเหมือนอของนักศึกษาธรรมนี่แหละคุณโยมทุกท่าน กระทู้ธรรมก็บรรยายขยายความ เกี่ยวกับสุภาษิต ก็เกี่ยวกับ การเทศนาธรรมของพระภิกษุสงฆ์นี่แหละ ขยายความ บรรยายขยาย ธรรมะ เช่นอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนก็อธิบายขยายความไป ก็เกี่ยวโยงไปกับเวลาพระภิกษุออกพรรษาแล้วก็จะมีการเทศนาธรรม บางรูปบางองค์ ด้านนี้ก็เป็นสระหลังวัดทรงธรรม เนาะ ให้ชมบรรยากาศสายน้ำ เห็นแล้วก็ร่มรื่น ชื่นใจนั่นแหละคุณโยมธรรมชาติ ปริศนาธรรมเด้อคุณโยมเอ่อก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคอมเมนต์นั่นแหละ ตอนนี้โยมก็ติดตามให้เรื่อยๆอยู่ เพราะ เป็นช่องไม้เนาะก็ทำเกี่ยวกับปริศนาธรรม ก็รับชมคุณโยมให้ทุกท่านนั่นแหละ บางทีก็ว่างบ้างไม่ว่างบ้างก็อาศัยเวลาว่างนั่นแหละ เจริญพร คุณโยมทุกท่าน ให้ชมสายน้ำ อ่าส่วน ส่วนมากตอนช่วงหน้าแล้งเนาะอาตมาก็ ถ่ายทุ่งท้องทุ่งนาก็ช่วงฝนฟ้ายังไม่ตกตอนนี้ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาก็หว่านข้าวแล้วก็รอน้ำฝน
พระอาจารย์บอกให้ไปดู
อ่าก็จะเข้าพรรษาแล้วแหละใกล้ ก็จบไปแล้วนิทานธรรม กบฟุ้งซ่านเนาะ อ่าส่วนมากก็เป็นนิทานที่ ไปเล่าให้เด็กนักเรียนฟังนี่แหละคุณโยม
นิทานจาก
นิทานจากพระวชิราวุธพุทธญาโณ บุญพรีเลขาเจ้าคณะตำบล บ้านคู วัดอมราวาสตำบลบ้านคูอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละคุณโยมเจริญพร อ่าตอนนี้ก็กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่เนาะธรรมะก็พูดยังไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ศึกษานำมาปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์ กับสังคมกับ ตัวเราเองนี่แหละเจริญพร